มันร้ายนะฉันรู้สึกหวั่นไหวยิ้มทีเดียวใจฉันเต้นเกือบลืมหายใจแอบมองเธอทุกวันแต่ไม่กล้าบอกไป กลัวเธอจะเปลี่ยนไปกลัวเสียเธอทั้งใจ เธอรู้ไหมว่าฉันนั้น คิดเกินเพื่อนสนิท
สำหรับใครที่อยากทำ MV ด้วย AI ด้วยตัวเองก็ไม่ยากค่ะ แค่ใช้ Dreamina AI ช่วยสร้างภาพวิดีโอ ใช้ Suno ช่วยสร้างเพลง แล้วนำมาตัดต่อด้วย CapCut ก็จะได้ MV น่ารักน่ารัก มาเริ่มสร้าง MV ด้วย ห้า ขั้นตอนง่ายๆกันค่ะ หนึ่ง. สร้างสตอรี่บอร์ดด้วย ChatGPT หรือ Gemini อยากได้ MV ประมาณไหน ถ้าไม่อยากคิดเยอะ ก็คิดแค่ชื่อเรื่อง แล้วให้เพื่อนคิดต่อให้ บอก ChatGPT หรือ Gemini ก็ได้ ว่าขอสตอรี่บอร์ดกูรักมึงว่ะเพื่อน เมื่อ ChatGPT กับ Gemini ให้สตอรี่บอร์ดมา เราจะนำมาปรับหรือใช้เลยก็ได้ สตอรี่บอร์ดจาก Gemini ธีมหลัก ความรักข้างเดียวของเด็กหนุ่มมปลาย หนุ่มมปลายกาวนุนขี้เล่น สาวน้อยน่ารัก สดใส เป็นธรรมชาติ เป็นเพื่อนซี้ที่สบายใจเมื่ออยู่ด้วย สตอรี่บอร์ดจาก ChatGPT ฉากที่หนึ่งเปิดเรื่อง หลังเลิกเรียนนาง Location Mood Description Key shot พระเอกมองหน้านางเอกเงียบๆแสงอาทิตย์กระทบหน้าเธอ แล้วเขาก็ยิ้มบางๆพึมพำในใจ มึงนี่มัน น่ารักฉิบหาย ฉากที่หนึ่งเปิดเรื่อง หลังเลิกเรียนนาง Location สนามบาส Mood แสงเย็น สีฟ้าอมส้ม อบอุ่นนาง Description เพื่อนสาว นั่งรอพระเอกอยู่ข้างสนามบาสกำลังง่วนกับสมุดเลคเชอร์ พระเอกเดินมาพร้อมรอยยิ้ม เหงื่อซึมจากการเล่นบาส Key shot พระเอกมองหน้านางเอกเงียบๆแสงอาทิตย์กระทบหน้าเธอ แล้วเขาก็ยิ้มบางๆพึมพำในใจมึงนี่มัน น่ารักฉิบหาย สอง. สร้างภาพและวิดีโอด้วย Dreamina AI จากสตอรี่บอร์ดที่ได้ เราจะให้ ChatGPT หรือ Gemini ช่วยสร้าง prompt ก็ได้ แต่ตามตัวอย่างหลับตาแล้วนึกถึงภาพที่อยากได้ ไปที่ dreamina dot capcut dot com สร้างรูปภาพ prompt คือ สร้างภาพนักเรียนหญิง สวย ผิวขาว อายุ สิบแปด ปี ผมยาวสีน้ำตาล ตรง ไว้หน้าม้าบัง ใส่ชุดนักเรียน กอดหนังสือ สะพายเป้ ยืนข้างสนามบาสเกตบอล มีนักเรียนชายชาวเอเชียหล่อ ผิวขาว สูง อายุ สิบแปด ปี ใส่ชุดบาสเกตบอล มือขวาถือลูกบาสเกตบอล โบกมือซ้ายทักทายเธอ บรรยากาศสนามบาสเกตบอลกลางแจ้ง แสงสมจริงเป็นธรรมชาติ prompt นี้เพิ่มภาพเราเพื่อให้ Dreamina AI จดจำใบหน้า เพื่อใบหน้าสวยๆของเราไปอยู่บนร่าง AI กดสร้างหนึ่งครั้ง ใช้ สิบหก เครดิต ได้ภาพมาสี่ภาพ ไม่ถูกใจก็ลองปรับข้อความกดสร้างจนกว่า เอ ไอ จะให้ภาพที่ถูกใจมา เมื่อได้ภาพที่ถูกใจแล้วกด upscale เพื่อเพิ่มความคมชัด จากนั้นกดสร้างวิดีโอ การให้ prompt ไม่กำหนดเยอะ เช่น กำหนดว่าทั้งสองคนกำลังคุยกัน ทักทายกันนาง กดสร้างภาพและวิดีโอไปจนครบทั้ง ห้า ฉาก กดดาวน์โหลดไฟล์ที่ถูกใจมาไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา สาม. สร้างเพลงด้วย Suno เลือกแบบ Simple พิมพ์แค่ข้อความสั้นๆ ไม่ต้องกำหนดอย่างอื่น เช่น มึงนี่มัน น่ารักฉิบหาย มึงมันร้าย ยิ้มทีใจกูแทบละลาย กูชอบมึงว่ะเพื่อน แต่ไม่กล้าบอกเพราะกลัวเสียเพื่อนไป กดปุ่ม Create รอสักครู่ ลองกดฟังเพลงที่ได้ เปลี่ยนเนื้อเพลงบางคำ บางช่วงได้ด้วย หรือจะกด Create อีกกี่รอบก็ได้ จนกว่าจะถูกใจ เมื่อได้เพลงที่ชอบแล้วก็กดดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยค่ะ สี่. ตัดต่อด้วย CapCut ถ้า storyboard ของเราถูกใจมาตั้งแต่ต้น ภาพและวิดีโอถูกใจแล้วก็ Import ไฟล์แล้วลากนำมาวางเรียงใน Timeline CapCut ได้เลย ตามตัวอย่างทัดเลือกใช้วิดีโอ กับดนตรีไม่มีเสียงร้องและคำพูดจาก Text to Speech ใน CapCut มาอยู่ช่วงแรกของวิดีโอ เพื่อให้มีความเป็นมาของเรื่องราวตาม storyboard มีการใช้ Dreamina Lip Sync กูรักมึงว่ะเพื่อน สอง วินาที
กูชอบมึงว่ะเพื่อน
ในช่วงหลังของคลิปเป็นช่วงที่ใช้เพลงจาก Suno เพิ่มความสมจริงด้วยการใช้ เอ ไอ Dialogue Scene สิบสอง วินาที
เธอนี่มันร้ายนะฉันรู้สึกหวั่นไหวยิ้มทีเดียวใจฉันเต้นเกือบลืมหายใจแอบมองเธอทุกวันแต่ไม่กล้าบอกไปกลัวเธอจะเปลี่ยนไปกลัวเสียเธอทั้งใจ
เป็นฉากที่พระเอกของเรายืนร้องเพลง เอ ไอ ให้ความแอบฮานิดๆ โดยเพิ่มอาจารย์มา lip sync อยู่ด้านหลังให้ด้วย เป็นความขี้เล่นที่มีเสน่ห์ของ เอ ไอ กดชมหลายๆ ครั้ง ปรับจนกว่าจะถูกใจสุด ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ
เธอนี่มันร้ายนะฉันรู้สึกหวั่นไหวยิ้มทีเดียวใจฉันเต้นเกือบลืมหายใจแอบมองเธอทุกวันแต่ไม่กล้าบอกไปกลัวเธอจะเปลี่ยนไปกลัวเสียเธอทั้งใจ เธอรู้ไหมว่าฉันนั้น คิดเกินเพื่อนสนิท แต่ก็กลัวจะทำให้เรื่องนี้ผิด ในใจมันสับสนไม่กล้าจะใกล้ชิด อยากให้เธอรู้สักนิด แต่ก็ไม่กล้าพูด ฉันรักเธอว่าเพื่อน แต่ไม่กล้าบอกไป กลัวจะเสียเธอทั้งใจ กลัวจะหายไปจากกัน
ห้า แชร์ค่ะ Facebook ไอ จี TikTok YouTube Line แชร์ไปอวดเพื่อน แชร์ไปลอยๆ แต่คนที่อยากให้เห็นต้องได้เห็นนะ